วันนี้จะเป็นวันที่เดบิวต์น้องลิก้าโลล่าเป็นครั้งแรกนะครับ และเขาก็พร้อมแล้วจริงๆนะครับ ลูกชายของเรา ชิง ปุ๋ยเลย ไหวไหมลูก ลูกสาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ พร้อมแล้วค่ะ ลูกคุณแม่ก็พร้อมค่ะ
โลล่าต้องตัดผมเนี่ย
ใช่ ตอนนี้นะคะเด็กๆกำลังกินนมอยู่ ซึ่งเราไปงานครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากังวลเพราะว่าในขณะที่เราทำงานอยู่ มันจะคาบเกี่ยวกับเวลาที่น้องกินนมพอดี ซึ่งตอนนั้นน้องน่าจะอยู่บนเวที เดี๋ยวเราจะดูว่าจะจัดการยังไงเริ่มต้นวันนี้เนี่ยเราจะให้นมเยอะหน่อยค่ะ เพื่อที่ว่าอย่างน้อยอ่ะให้เขาอ่ะอยู่ให้เยอะที่สุด ก็เราจะให้นมเพิ่มกว่าทุกที
โอ้โห จับเองเลยใช่ไหมคะ
ถึงแล้วครับ แล้วหนูก็ตื่นแล้วครับ เฮายังหาวอยู่เลยลูกสวัสดีครับ ในงานให้มันอย่างนี้นะลูกนะ
โลล่าบอกมองตาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
นะ ใคร แพตตี้ซาลอนเหรอ พี่ตีซาลอน
เฮ้ย
ใครก็ได้ตัดผมพี่ลิก้าดี ก่อนอื่นขอยาผูกผมให้พี่ก่อน
วันนี้ตีกระบังไหมลูก
ตีก็
พี่ลิกครับ น้องโลล่าเขาตัดผมอยู่นะ เออ พอแต่งตัวฮะ ส่วนคุณแม่ยังวุ่นวายอยู่กับผ้าอ้อมนิดหน่อยนะ ผ้าอ้อม คุณแม่
รอดู ชุดแม่ลูกเขาเลยพี่แก้ม นี่ชุดลูก และชุดแม่เขาลิงก์กัน รอดู อลังการคัน
เอ๊ะ ชุดพี่ลิกแปลกๆนะคะ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
รอแล้ว อันนี้แหละคือการเตรียมพร้อม ที่พวกเราคิดว่าเป็นการวางแผนที่ดี เรามีที่นอนเอาไว้ให้เขานอนในห้องเก็บตัวนี้ก่อน แต่เดี๋ยวพอเรานอนเสร็จเนี่ยนะพอเขาแบบ energy เขาแบบสูงขึ้นเต็มที่ใช่ป่ะ เราจะมีรถกอล์ฟมารับที่นี่เราป้าดไปหลังเวทีเลยเป็นห้องเก็บตัวข้างหลังเลยพอห้องเก็บตัวข้างหลังเนี่ยเราจะมีรถเข็นน้อง ซึ่งเราเลี้ยงแบบฝรั่งเลย นอนได้ทุกที่จากที่คลิปไปเที่ยวทะเลอะน้องนอนได้ อันนี้ครั้งที่สองชำนาญละสองครั้งชำนาญเลย
วันนี้มีมีบทเพลงไหมคะวันนี้
เรามีร้องเพลงหนึ่งเพลง ซึ่งลูกค้าต้องการให้เราอุ้มลูกไปร้องเพลงไปด้วย จริงๆอะส่วนตัวเราอยากจะให้มีภาพนั้นบันทึกอยู่บนโลกใบนี้แหละ ก็อยากให้น้องลูกได้เห็นด้วยว่าวันหนึ่งอะพ่อก็เคยอุ้มลูกอยู่ในมือแล้วก็ร้องเพลงนะ แต่จะยอมไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่งเอาให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็พูดไปแล้วมีลูกอยู่ให้ได้ก่อน
โลล่าขาวันนี้หนูรู้ภารกิจยังลูกมาพี่แก้มบีบให้ไหมเดี๋ยววันนี้นะหนูขึ้นเวทีนะตอนที่พ่อกำลังร้องเพลงหนูแบบร่าเริงเลยแบบหน้าแบบเฮ้ยเฮ้ยสนุกเพลง ดี ทู บี ฉันเกิดทันหนูทำอย่างนี้เลยนะเฮ้ยฉันเคยฟังที่บ้านเข้าใจใช่ไหมคะแล้วหนูก็ตบมือซ้อมตบมือก่อนอ่ะร้อง อ่าอย่างนั้นใช่
ต้องตอนบ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวดูวันนี้องค์โดเรมอนจะมาหรือเปล่าตอนเจอคน เริ่มแล้วแผนปฏิบัติการของเรา คือน้องลิก้าเนี่ยตั้งแต่บ้านมาแล้วก็มาถึงที่รถอะหลับสนิทเลย energy เลยเต็มออโรล่าเขาไม่นอนครับพี่โฟเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมากล่อมที่นี่แล้วบรรยากาศที่นี่นะดู พยานดูทำไม ถ้าเขาทำได้จะซื้อชาเย็นเลี้ยงเขาเลย
พี่โฟ รู้ไหมว่าวันนี้ถ้า mission สำเร็จมีชาเย็นรออยู่
ถ้ากล่อมได้นะคือเทพแล้วจริงๆอะถ้ากล่อมในสภาวะแบบนี้ได้นะ
คุณแม่มีความกังวลอะไรบ้างคะ
อย่าให้พูดได้ไหม เก็บไว้อยู่ในใจอยู่ <laughs> ก็อยากให้เขายิ้มแย้มค่ะ แต่ก็คือกังวลแค่เรื่องนอนแหละ ปกติเขานอนบ่ายสอง แต่อันเนี้ยทำงานบ่ายสอง ก็เลยลุ้นตรงนี้แหละ แล้วเขากินนมบ่ายสาม ก็ยังทำงานอยู่บ่ายสาม ก็เดี๋ยวดูว่าเวลานมกับเวลานอนจะยังไง ใช่
พี่ลิกแต่งหน้าทำผมนะต่อไปนะ
กล้าเขียนคิ้วไหมลูก ฝนคิ้วให้เข้มๆไหม
จับจับจับมือลุงก่อน อะไรอ่ะ
จับได้ลูกจับได้จริงๆจับได้ ตอนนี้เรานอนพอเรานอนปุ๊บแล้วเราก็แบบเก็บ energy ไว้พอตอนขึ้นเวทีเราก็บุ้งร่าเริงขึ้นมาเลย
หนูนอนแล้วยังครับ คนนี้เพิ่งตื่นมาอ๋อนี่เพิ่งตื่นเหรอ เอ้ยวันนี้ขึ้นเวทีแล้วนะตื่นเต้นไหมลูกนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับผมจะได้ขึ้นเวทีแล้วครับเย้ เย้ มาตื่นเต้นกว่าเนอะ
ประเด็นคือที่มองอย่างเงี้ยไม่ได้หยิ่งนะเพราะเคล็ดอุ้มโรล่าเมื่อเช้าผิดท่าแล้วก็เคล็ดเลยเนี่ยอย่างเจ็บ
ไม่นอน หล่อที่หนึ่งยกนิ้วให้เลยเยี่ยม very good โอป้า
เดี๋ยวขึ้นเวทีสู้ๆนะลูก
จีบคุณแม่อีกรอบไหม
สวยมากผู้หญิงคนนี้แบบตกหลุมรักเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกอยากจะขอแต่งงานเขาซ้ำๆเวลาเขาสวยมากๆเราจะเดินไปแล้วบอกแต่งงานกับพี่นะที่บ้านนะแล้วก็ทำแบบนี้ ก็เลยเลิกขอ แค่มา แค่มา แค่มาแค่มา แค่ สวัสดีเพื่อนพ่อก่อนเร็ว จะไปหาเหรอ จะไปหาเหรอ
ไม่กล้าเลยอ่ะ ยินดีด้วย
ตามมาเร็วๆนะครับ
ไม่หลับแน่นะพี่ลิก เก็บตัวดาราก่อน อย่าเพิ่งให้คนอื่นเห็นเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แอบไว้นะ พอแบบเราจะออกข้างนอกใส่หมวกใส่แว่นเดี๋ยวคนจำได้ ได้เวลาของเราแล้วเฉิดฉาย
โอเค อันนี้ก็ครอบเฉยๆค่ะ อันนี้อยู่ด้านหน้า
เอ้ย
อ่ามามาแล้วมาแล้ว
เออ
แล้วเห็นไหมล่ะ
เออ
โอ้ยอยู่ในสวนดอกไม้เหรอ
ถ้าเป็นผมม้าดีมั้ยลองดูว่าถ้าเป็นม้าจะยังไงว่าอันไหนสวย
ได้ไหมคะ
ไม้สวยกว่าไหม
หนูว่าได้ไหมคะ
ผมม้าสวยกว่าไหม
ปัดเมื่อกี้
ดีกว่า
มันจะดูเป็น feel บาร์โค้ดค่ะแม่
สแกนบาร์โค้ดหลาน
โลล่าสื่อมวลชนเยอะมากเลยค่ะโลล่า พี่แดนก็มีอะไรจะถาม ตอนนี้โลล่าคิดอะไรอยู่คะ
เดี๋ยวให้ทุกคนในช่องนี้นะครับหลังจากดูคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์มาว่าตอนนี้น้องคิดอะไรอยู่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
เสร็จแล้ว
ไม่อยากใส่ไม่อยากใส่ถุงเท้ามันไม่อยากใส่ถุงเท้าอารมณ์ดีปกติแต่แค่ไม่อยากใส่รองเท้าถุงเท้าเฉยเดี๋ยวใส่เสร็จก็ยิ้ม
ยิ้ม
ใช่
อ่ะ ไม่ตามบีบเลยอ่ะ
ขอเวลาเพิ่มอีกสามวิเนี่ยยิ้มนิ่งแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ เอฟ ซี หนูเฮ้ย ระวัง
โลล่าคะวิถีซุปตาจะประมาณนี้ไปโก้ ลุย
ไม่ยอมนั่ง
เขาหาตลอดเวลาถึงตัวเรา
ตอนนี้พ่อเริ่มแบบมีความ
มันออกมาเลยสีหน้าเราออกเลย
มันมันออกมาจากสีหน้าว่าเริ่มกังวลอะ พี่ลิกปลอบใจพ่อหน่อยแล้ว
เพราะเขาจำสคริปต์ไม่ได้ด้วย
ชุดมันฟูใช่ไหมล่ะ เราตื่นเต้นที่เราอยู่ในทุ่งสวนดอกไม้ตลอดเลย
เดี๋ยวขึ้นเวทีนะลูกสู้ๆนะครับ อร่อยนะอร่อยมากเลยวันนี้ นี่มันอร่อยจัง
ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วน้องกินนมบ่ายสามแล้วก็จะขึ้นแล้ว ตอนแรกบอกว่าจะให้ป้อนนมเลยดีไหม แต่เขาก็บอกว่าไม่น่าทันค่ะ ไปเลยเอาดาบหน้าแล้วทีนี้
เอาน้ำเอาน้ำเปล่าได้แก้วหนึ่ง
เราต้องลบคำสบประมาทให้ได้ว่าเราอ่ะจะหลับก่อนขึ้นเวที
อ่าสู้แต่สู้แต่ลูก
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
ออเลล่า พร้อมไหมลูกอ่าแล้วอยู่พร้อมไหมลูกโอเคพร้อมแล้วครับพร้อม
และแน่นอนครับทุกท่านที่เรามารวมตัวกันอยู่ในวันนี้ กับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครอบครัวใหม่ล่าสุดจากดีนี่แบรนด์เด็กอันดับหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแดนวรเวชคุณแพตตี้อังสุมาริน และน้องแฝดลิก้าโรรา วันนี้ใครมาหาครอบครัวนี้ส่งเสียงหน่อยเร็ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่เริ่มหิวนมแล้วนะ
เริ่มอยู่ตรงนั้นครับโอเคได้งั้นเราจะดำเนินไปอย่างกระชับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็น้องๆด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีนี่เองรู้สึกว่าสินค้าสบายใจในการที่เราใช้กับลูกของเรา
แล้วก็คำนี้เป็นคำที่
แพทซักผ้าที่แพทก็ใช้ของลูกด้วย
ใช่ไหม
ใช่ก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกลายเป็นว่า
หนูง่วงเหรอคะ อ่า เต็มที่แล้วค่ะ
ครับ
เวทีพร้อมอยู่แล้วพี่แดนพี่แพทพร้อมไหมฮะ
แพทอยู่ด้วยป่ะลูก
แพทเป็นกำลังใจ
เอ้ย
ไม่ถึงอยู่อยู่กับพี่นะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อยากตกในสภาวะทิ้งตัว ทิ้งตัวหัวใจ กับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่ ก็ไม่รู้จะได้จากกันจากมุมไหนหากตกในสภาวะทิ้งตัว จะไม่มามองมองเสียเวลาที่เจอ อยากตกในสภาวะ ทิ้งตัว ทิ้งตัวหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่ ก็ไม่รู้จะได้จากกันจากมุมไหนหากตกในสภาวะทิ้งตัว
เป็นไงบ้างคะได้ร้องเพลงบนเวทีสมใจแล้วมีลูกอยู่ข้าง
เส้นผมแล้ว
ได้อะตอนนี้คืออะไรก็มาเถอะพ่อปล่อยใจแล้ว
มาเลย แม่แพทแล้วก็น้องโรร่าเนี่ยแหละฮะแต่งตัวแฝดน่ารักมาก ประกาศทางเฟซบุ๊กนี้ครับสามารถติดตามแล้วก็ ไม่มีประกาศนะ โอเคครับ สองสัปดาห์นะ ขอบคุณท่านบริหารทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านบริหารทุกท่านบนเวทีด้วยครับ
ๆเป็นไงบ้างเมื่อกี้ถ่ายรูปโอเคไหมไม่ไหวแล้วแหละ
ไม่ไหวแล้วค่ะง่วงสุดๆ
เต็มที่แล้วเก่งมากเลยนะรู้ไหม
ขอบคุณ เค โอ แอล ครับขอบคุณทุกครอบครัวเลยครับ พี่แดนพี่แพทยังคงอยู่ต่อนะครับขอบคุณมากครับ
ยิ้มโชว์พี่ใหญ่เลย ไหนคะ
เชิญครับแมคโครครับ หลังจากแมคโครจะเป็นผู้บริหารจาก The Mall
ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ตอนแรกก็ลุ้นเนาะว่าเอ๊ะเขาจะไหวไหมอะไรเงี้ยแต่แล้วก็ ใช้ได้ ถือว่ามีแวว
เสร็จงานแล้วอารมณ์ดีเลย ไงลูกต้องทำงานอารมณ์ดีทำงานแล้วก็พักผ่อน ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีล่ะเออนึกว่าจะแบบร้องหนักกลางเวทีน้อยมากโอเคเก่งมากนะเรามั่นใจแล้วลูกค้าเขาได้รัวๆเลยครับมาลูกก่อน มาเลยมาดิครับใครก็ได้ของมาสคอตไอ้ตัวนี้นี่กลับไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้โฟน
หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีไปถ่ายรูป again นะคะ ตรงแถวหน้า backdrop แล้วก็มีสัมภาษณ์แต่ตอนนี้น้องดูดิ ง่วงกล่อมเลยพี่
ไม่กูเรียนเลยค่ะ
เก่งมากนะอุ้มโหฬารได้นานขนาดนั้นโอ้โหเห็นแล้วแบบเห็นแล้วเห็นใจเลย
แขนสั่น
แขนสั่น
โอ้ยแบบเหงื่อข้างในนี่แบบว่าแตกพลั่กอะ
ยังยังไม่เปลี่ยน
แพทนี่แบบหน้าเยิ้มเลยอะไฟสาดก็ต้องยิ้ม
เห็นแล้วเออเห็นแล้วแหละโอ้โห
นี่เป็นการรีวิวเหรอคะ
เออรีวิว
นี่เป็นการรีวิวการอุ้ม
เล่าเล่าประสบการณ์
อ๋อ
แล้วโอเคนะลูกนะ <laughs> ที่ตัวพูดกับเขาในรถคืออะไรนะ
วันนี้ไม่ได้โหดสุดเลยเพราะว่ามันเหมือนหลายอย่างมีทั้งโฟกัสเด็ก
เพราะอะไร
ร้อนไฟแสงเสียงคนสคริปต์ dialogue โอ้
แล้วไงลืมหมดทุกอย่าง
ลืมไปหมดทุกอย่าง ขึ้นไปก็คือวางอยู่ที่หลังเวทีเลยนะ
ไอ้ตะกี้ที่ท่องมา
ตะกี้ที่ท่องมา
เขาเห็นตัวแบบว่าหน้าเยิ้มเลย
อู้ อย่างนี้เราแบบเหงื่อแบบเข้าตาเข้าตาเข้าตาตลอดเลยแล้วลิก้าก็จะพยายามแย่งใหม่แย่งใหม่
อะไรเป็นประสบการณ์ที่ดี
ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านเรียบร้อยอาบน้ำสระผมโอ้โหวันนี้จะบอกว่าล้ามากเลยจริงๆว้าว โอ้อันนี้พี่แดงกำลังจะไปอุ้มน้องๆขึ้นมาเพราะน้องๆหลับข้างล่างไปตั้งแต่กลับมาแล้วเราก็จะมารับช่วงกะดึกกันต่อค่ะหวังว่าคืนนี้น้องจะตื่นไม่เยอะนะ หวังว่านะคะ ขึ้นมาแล้ว งานเข้านะคะอุ้มขึ้นมาแล้วน้องก็ตื่นเลยปกติจะให้นอนต่อแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยให้กินนมปรากฏตื่นเฉย ลิก้าร้องแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะตอนกลางคืนเนี่ยเราก็เริ่มให้น้องกินหกออนและเพราะว่าเขานอนยาวถึงเช้าเลยกินอีกทีก็คือตี สี่ตีห้า อืม นี่ครับ นี่ครับ นมมาแล้วครับ นมมาแล้วครับ โอ้ยลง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 ถือดีๆ
ตอนนี้ป้อนนมเสร็จแล้วก็ นอนกัน ยาวๆ วันนี้ก็ถือทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทั้งลูกแล้วก็พ่อกับแม่ก็ใช้พลังกันอย่างเต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีให้ทุกคน happy ที่สุดนะครับ เดี๋ยวป้อนนมเสร็จก็ได้นอนหลับพักผ่อนกันแหละ ขอบคุณทุกคนที่ตามเป็นกำลังใจให้พวกเรามาจนถึงจบคลิปนะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะ ฝากครอบครัวด้วยนะฮะดู ดูหนูแม่คิ้วขมวดเลย
อยู่ข้างบนว่า แม่มาคุยอะไรตอนนี้เนี่ย เปิดไฟด้วย ปิดไฟได้แล้ว Good night นะคะ